สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงนะคะ เจ้หง ชาแนล ยินดีต้อนรับ วันนี้มีกุ้งนะคะ เอ๊ะเราจะทำอะไรกันดีเนาะเย็นนี้เย็นนี้นะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเนาะ กุ้ง เรามาแกะกุ้งกันนะคะเพื่อนๆ ผัดกะเพราดีไหมเดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะคะ แตงโมแตงโม แตงโมแตงโม อันนี้ไม่เห็นผึ้งเนาะ ผึ้งไม่มี น้ำผลไม้ปั่น คนขายสวยมาก สวยมากและรวยมาก คนขายสวยและรวยมาก ก็
ซื้อไปเลยเหลือสามอันสุดท้าย
ซื้อไปเลยสามอันสุดท้ายเบเกอร์นะคะ ชิ้นละยี่สิบบาทยี่สิบบาท
กล่องละยี่สิบไม่ใช่ชิ้นละยี่สิบกล่องละยี่สิบ
เออกล่องละยี่สิบกล่องละยี่สิบพูดผิด
ชิ้นละยี่
อ่า อันนี้มาเต้ามาเต้า มาเต้าทางเหนือ ภาคกลางเรียกว่าแตงโม สวรส สวรสภาคเหนือเรียกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ กระทกลกนั่นนึกได้ละ สับปะรดสับปะรดภาคเหนือเรียก หมักขนัด แตงโมมาเต้าแตงโมมาเต้าแตงโมมาเต้า แตงโมมาเต้า มาแกะกุ้งกันค่ะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆแกะกุ้งค่ะแกะกุ้ง อ่าทำคลิปนะคะ คลิป สี่นาทีก็พอแกะกุ้งให้เพื่อนๆดูนะคะแกะง่ายนะคะ กุ้งสมุทรปราการนะคะ คือกุ้ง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  นะคะ ทำอะไรกินดีคะเพื่อนๆ ทำอะไรกินดีคะเพื่อนๆ